วันนี้เราจะมาพูดถึง MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มรดกที่รัฐบาลไทยทิ้งไว้ให้ลูกหลาน และมีปัญหาอยู่ในวันนี้ครับ จะบอกว่านี่คือมรดกเลือดก็ได้ครับ
มรดกเลือด ฟังชื่อแล้วน่ากลัวจัง แล้วมันคืออะไรคะ
MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือ MOU สองพัน เป็นบันทึกความเข้าใจที่รัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาลงนามเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นกรอบความร่วมมือในการสำรวจ และจัดทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างสองประเทศ ให้มีความชัดเจน โดยอ้างอิงจากสนธิสัญญาที่สยามเคยทำไว้กับฝรั่งเศส ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นกรอบความร่วมมือในการสำรวจ และจัดทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างสองประเทศให้มีความชัดเจน โดยอ้างอิงจากสนธิสัญญาที่สยาม เคยทำไว้กับฝรั่งเศส ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สาระสำคัญของ MOU ฉบับนี้คือการจัดตั้งคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ เจ บี ซี ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนจากทั้งสองฝ่าย เพื่อรับผิดชอบภารกิจหลักในการปักปันเขตแดนทางบก โดยมีหน้าที่สำรวจและจัดทำหลักเขตแดน เพื่อให้แนวเขตแดนที่เคยกำหนดไว้ในสนธิสัญญามีความชัดเจน และมองเห็นได้จริงบนพื้นที่โดยใช้แผนที่เป็นบรรทัดฐาน โดยอ้างอิงจากแผนที่ที่แนบท้ายสนธิสัญญา ซึ่งในทางปฏิบัติกลับกลายเป็นประเด็นปัญหาในภายหลัง
ดูดูแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดี ที่จะได้มีมาตรฐานในการทำข้อตกลงแบ่งปันเขตแดน ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แม้ว่าเจตนาเดิมของ MOU สี่สิบสาม คือการลดความขัดแย้ง และทำให้ปัญหาชายแดนสิ้นสุดลง แต่ในความเป็นจริงแล้ว MOU ฉบับนี้กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดด้วยเหตุผล MOU สี่สิบสาม ข้อ หนึ่ง ในวงเล็บคอควาย กำหนดให้ใช้แผนที่ที่จัดทำขึ้นตามผลงานการปักปันเขตแดนระหว่างอินโดจีนกับสยาม ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามอนุสัญญาฉบับปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และสนธิสัญญาฉบับปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ระหว่างฝรั่งเศสกับสยาม ปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อกัมพูชาพยายามใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสน ซึ่งเป็นแผนที่ที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้นอ้างอิงในการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดน ขณะที่ไทยยืนยันที่จะใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อห้าหมื่น ซึ่งถือว่ามีความละเอียดและแม่นยำกว่า
แล้วการใช้แผนที่ที่ทั้งสองฝ่ายนำมาอ้างไม่ตรงกัน มันมีปัญหาอย่างไรบ้างคะ
นี่เรียกได้ว่าเป็นต้นเหตุของปัญหาเลยล่ะ เพราะแผนที่อัตราส่วน หนึ่งต่อสองแสนที่ฝรั่งเศสทำไว้ จะมีแนวเขตที่ล้ำเข้ามาในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ ขณะที่แผนที่อัตราส่วน หนึ่งต่อห้าหมื่น จะเป็นการแบ่งเขตแดนตามสันปันน้ำ คือจุดสูงสุดของภูเขาเป็นเส้นแบ่งเขตแดน นอกจากปัญหาเขตแดนทางบกแล้ว MOU สองพั ห้าร้อยสี่สิบสาม ยังถูกนำไปผูกโยงกับการอ้างสิทธิทับซ้อนในพื้นที่ทางทะเล โดยเฉพาะพื้นที่ที่คาดว่ามีทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเด็นความขัดแย้งที่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้
ดูตามภาพนะครับ พื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ตามแผนที่อัตราส่วน หนึ่ง ต่อ ห้าหมื่น จะมีเขตแดนอยู่ที่เส้นสีน้ำตาล และมีเส้นประ แต่ที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์ตามแผนที่อัตราส่วน หนึ่ง ต่อ สองแสนที่ฝรั่งเศสทำไว้ จะกินลึกเข้ามาถึงเส้นสีแดง ซึ่งจะครอบคลุมพื้นที่และปราสาทต่างๆ ที่มีกรณีพิพาทกันอยู่ในปัจจุบัน
เท่าที่ได้ยินมา การแบ่งปันเขตแดนระหว่างประเทศ เขาก็ใช้สันกันน้ำในการแบ่งเขตแดน แล้วทำไมกัมพูชาจึงมั่นใจว่า ถ้าเรื่องถึงศาลโลกแล้ว จะชนะไทยในการปักปันเขตแดนครั้งใหม่
อย่าลืมว่ากัมพูชาเคยชนะไทยในการฟ้องศาลโลกในเรื่องเขาพระวิหารมาแล้ว ซึ่งตอนนั้นเขาก็อ้างสิทธิ์ของแผนที่อัตราส่วน หนึ่ง ต่อ สองแสนที่ฝรั่งเศสทำไว้เช่นเดียวกัน
แบบนี้ดูดูไป ไทยก็เสียเปรียบจริง ๆ นะ แล้วมุมมองของประชาชนและท่าทีของรัฐบาลไทยเป็นอย่างไรบ้างคะ
เท่าๆที่ดูความเห็นของประชาชนก็พบว่า MOU สองห้าสี่สาม เป็นปัญหาที่จะทำให้ไทยเสียดินแดนได้
นะครับซึ่ง ทราบข่าวว่า
และอยากให้ยกเลิก
ทางสภาก็จะมีการหารือกันเรื่องนี้
ส่วนมุมมองทางการเมือง นักรัฐศาสตร์บางส่วนมองว่า MOU สองห้าสี่สามเป็นเครื่องมือทางการทูตที่สำคัญ
มีพรรคการเมือง หลายพรรคที่แสดงเจตจำนงในการที่จะไม่เห็นด้วย หรือว่าให้ยกเลิก MOU
แต่ก็มีข้อจำกัดที่ทำให้ไทยเสียเปรียบในการเจรจา
นะครับรวมทั้งพรรคการเมืองที่จะเสนอให้สภาได้พิจารณาเรื่องนี้
เพราะกัมพูชามักอ้าง MOU ดังกล่าว เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง และยังมีการกล่าวหาว่ากัมพูชามีการละเมิดข้อตกลงอยู่บ่อยครั้งด้วยการรุกล้ำพื้นที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในทางกลับกัน บางฝ่ายมองว่า MOU สองห้าสี่สาม เป็นกลไกที่จำเป็น และเป็นหนทางเดียวที่ทั้งสองประเทศจะสามารถพูดคุยกันได้ ในประเด็นที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ การแก้ปัญหาโดยปราศจากกรอบการเจรจา อาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปกว่าเดิม เรามาดูตัวอย่างรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมตัวแทนรัฐบาลที่ออกมาพูดเกี่ยวกับ MOU สองห้าสี่สาม แล้ว พิจารณาว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ถ้าใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ขอให้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
MOU สี่สิบสามคะ
จริงๆแล้วเนี่ย MOU สี่สาม เนี่ยยังมีประโยชน์เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยที่เรากล่าวหากัมพูชาได้เนี่ยกับนานาประเทศเนี่ยคือเรากล่าวหาเขาว่าเขาผิด MOU สี่สาม ถ้าไม่มี MOU สี่สาม นะมันไม่มีข้ออ้างอิง ไม่มีกติกาอ้างอิงที่จะไปกล่าวหาเขาได้เลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่เรากล่าวหาเขาอยู่เนี่ยอย่างเช่นการมาเข้ามาขุด คูติดต่อบริเวณพื้นในเขตประเทศไทยเนี่ยอันนี้ผิด MOU สี่สาม แต่ถ้าไม่มี MOU สี่สาม แล้วเราจะกล่าวหาเขาอย่างไรนะครับ ครับได้แต่กล่าวหาอย่างเดียว แต่ไม่มีกรอบที่จะอ้างนะครับ คือในส่วนมีประโยชน์ยังมีนะครับ ยังมีประโยชน์อันนี้เรียนท่านสื่อมวลชนนะครับ โอเคไหมครับครับ ขอบคุณครับ
ได้ฟังตัวแทนของรัฐบาลออกมาพูดแล้วในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ส่วนตัวผมคิดว่า ถ้ารัฐบาลไทยยังใช้ MOU สองห้าสี่สาม เป็นเครื่องมือในการเจรจา ก็เท่ากับว่าเราได้ยกดินแดนของไทยบางส่วน รวมทั้งปราสาทต่างๆ ที่กำลังมีข้อพิพาทกันอยู่ตอนนี้ให้กับกัมพูชาไปแล้ว เพราะใน MOU ข้อ หนึ่ง ในวงเล็บคอควาย มันชัดเจนว่าให้ใช้แผนที่ของฝรั่งเศสที่ทำขึ้นมา ซึ่งเป็นแผนที่ในอัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนเป็นหลักฐานประกอบการแบ่งปันเขตแดนตาม MOU นี้ ส่วนข้อที่ว่าเรากล่าวหากัมพูชาได้ เพราะเขาละเมิด MOU สี่สิบสาม ผมก็ไม่เห็นด้วย เพราะผมเห็นว่าที่เรากล่าวหากัมพูชาได้เนื่องจากเขาได้ยิงจรวดเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทย โดนทั้งโรงพยาบาลบ้านเรือนประชาชน ที่อยู่ห่างออกไปเกินกว่า สามสิบ กิโลเมตร ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่ทำ MOU กันไว้ ไม่ใช่ยิงเข้าไปในแนวที่มีข้อพิพาท ผมไม่รู้ว่าท่านเอาส่วนไหนมาคิด
น่าสงสารประเทศไทยนะคะ ที่ยังมีคนบางคนคิดว่า MOU สองห้าสี่สาม ยังคงมีประโยชน์ที่จะใช้เจรจากับพวกเขมร
และจากประสบการณ์ตรง ผมเคยไปเป็นทหารชายแดนเขมรเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว ขณะนั้นยังไม่มี MOU ตัวนี้ ในการรักษาพื้นที่ชายแดน ทหารของเราก็มีมาตรการคือแผนที่อัตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น อยู่แล้ว ทำให้ไม่มีการบุกรุกเข้ามาเกินขอบเขตที่เรากำหนด แต่ก็ไม่ถึงขั้นมีการรบกัน นอกจากมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อย แต่พอมี MOU สองห้าสี่สาม ก็เท่ากับว่าเราให้ประชาชนชาวกัมพูชาเข้ามาตั้งบ้านเรือน ล้ำเขตแดนที่เรากำหนดไว้ตามแผนที่อัตราหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ซึ่งประชาชนและทหารของกัมพูชาก็ลุกมาอยู่เรื่อยๆ และมีปรากฏการณ์แบบนี้หลายพื้นที่ ทหารก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมี MOU สี่สิบสาม ค้ำคออยู่ รัฐบาลไทยก็ได้แต่ประท้วง แล้วเราทำอะไรเขาได้หรือเปล่า จนเกิดปัญหาที่เห็นอย่างเช่นทุกวันนี้
แล้วอย่างนี้น่าจะยกเลิก MOU สองห้าสี่สาม หรือไม่คะ
ในส่วนตัวก็อยากให้ยกเลิกนะ เพราะเห็นว่า MOU สองห้าสี่สาม มันไม่ได้มีประโยชน์กับประเทศไทย และมันไม่ได้เป็นเครื่องมือที่จะทำให้ทั้งสองประเทศมีความปรองดองกัน มีแต่จะทำให้เกิดความขัดแย้ง เพราะต่างคนต่างถือแผนที่คนละฉบับ และต่างคนต่างอ้างสิทธิ ไม่มีวันตกลงกันได้ ถ้าเป็นไปได้ตอนนี้เรากำลังได้เปรียบ ก็อยากให้ทหารจัดให้หนักไล่กัมพูชาออกจากสันเขาให้หมด แล้วทำข้อตกลงใหม่ ให้ใช้แผนที่อัตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ซึ่งแนวเขตแดนจะอยู่สันบันน้ำตามมาตรฐานการแบ่งเขตแดนประเทศของสากล
ฟังดูแล้วน่ากลัวนะคะ แล้วทางรัฐบาลว่าอย่างไรเกี่ยวกับ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บ้าง
ก็ตามที่เห็นในคลิปวิดีโอนั่นแหละครับ ตอนนี้รัฐบาลก็นั่งกอด MOU สองห้าสี่สาม ไม่อยากจะยกเลิก ซึ่งมันก็แปลก ทำไมอดคิดไม่ได้ว่ามีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับ MOU สี่สาม หรือไม่ หรือว่าถ้ายกเลิกแล้วมันติดขัดทางด้านกฎหมาย หรือมีผลเสียที่ร้ายแรงอย่างไร ก็ไม่เห็นออกมาพูดให้ประชาชนได้เข้าใจสักที ส่วนที่คิดว่าการมี MOU สี่สิบสาม จะทำให้ไม่เกิดการขัดแย้งให้ลืมไปได้เลย เพราะผมเห็นว่าที่เกิดความขัดแย้งกันอยู่หลาย ๆ ครั้ง รวมถึงตอนนี้ก็เพราะ MOU สี่สิบสาม
เอาละค่ะ ฟังมาทั้งหมดก็พอจะเข้าใจแล้ว สุดท้ายก็ขอให้สรุปเกี่ยวกับ MOU สี่สิบสาม ค่ะ
ตามความเห็นของผม MOU สองห้าสี่สาม ก็คือเครื่องมือที่กัมพูชาสามารถใช้ในการต่อรองกับรัฐบาลไทยได้ทุกยุค ถ้ารัฐบาลไทยใช้ MOU สองห้าสี่สาม ในการเจรจาเขตแดนกับกัมพูชา มีโอกาสที่จะเสียดินแดน เพราะเขาจะอ้างข้อหนึ่งในวงเล็บคอควาย ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบ ถ้าหากยกเลิก MOU สองห้าสี่สาม แล้ว มีข้อตกลงใหม่ รัฐบาลไทยสามารถใช้อนุสัญญาฉบับปีคศ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ และสนธิสัญญาฉบับปีคศ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ที่มีข้อความให้แบ่งเขตแดนโดยถือสันปันน้ำเป็นเกณฑ์ ซึ่งจะสอดคล้องกับการใช้แผนที่อัตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น และเป็นไปตามมาตรฐานสากล จึงเห็นว่าในวันนี้รัฐบาลไทยควรจะต้องหาวิธียกเลิก MOU สองห้าสี่สาม โดยไว เพราะไทยมีแต่ข้อเสียเปรียบ และยังเป็นอาวุธที่กัมพูชาใช้ทิ่มแทงไทยได้ตลอดเวลา
ส่วนท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็ขอให้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่ต้องการดาวน์โหลดเอกสารเกี่ยวกับสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสและ MOU สี่สิบสาม ก็แนบให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปัตตภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจ มานานนานๆขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่